หลวงปู่เสาร์ กันตสีโล พระครูวิเวกพุทธกิจหรือหลวงปู่เสาร์ กันตสีโล เป็นพระเถระสายธรรมยุตกนิกายชาวจังหวัดอุบลราชธานี ผู้มีบทบาทสำคัญในพระพุทธศาสนาไทย โดยเป็นบุรพาจารย์สายพระป่าและอาจารย์ของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ประวัติ หลวงปู่เสามีนามเดิมว่าเสาเกิดวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2402 ที่บ้านขาโคมตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรคนที่สองในบรรดาพี่น้อง5 คน ท่านเริ่มเป็นศิษย์วัดใต้ตั้งแต่อายุ 12 ปีและบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 15 ปีที่วัดใต้ สังกัดมหานิกายศึกษาอักษธรรมอักษร ขอมและอักษรไทยน้อย การอุปสมบท ในปีพุทธศักราช 2422 อุปสมบท เป็นพระภิกษุในคณะมหานิกายที่วัดใต้ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2432 เกิดศรัทธาต่อพระอาจารย์ม้าวเทวธรรมมีและย้ายเข้าสู่คณะธรรมยุตกนิกาย โดยกระทำยติกรรมที่วัดศรีทอง ปัจจุบันคือวัดศรีอุบลรัตนาราม ท่านเป็นผู้ที่ส่งเสริมการปฏิบัติธรรมและเป็นต้นแบบสำคัญของพระป่าสายธรรมยุตในประเทศไทย การปฏิบัติสมณธรรม ท่านเป็นผู้มีอัธยาศัยน้อมไปในทางสมทวิปัสสนา มีความเพียรเป็นเลิศมีความสงบเสงี่ยม กิริยามารยาทเรียบร้อยสุขุมพูดน้อยและพอใจ แนะนำสั่งสอนผู้อื่นในทางนั้นด้วย เป็นผู้ใฝ่ใจในธุดงควัตรหนักแน่น ในพระธรรมวินัยชอบวิเวกและไม่ติดถิ่นที่อยู่ ต้องเดินธุดงค์ไปหาวิเวกเจริญสมณธรรมตามชายป่าดงพงเขาในที่ต่างๆ ทั้งในประเทศไทยและประเทศลาว ปีพุทธศักราช 2434 ถึง 2436 หลวงปู่เสาได้ธุดงค์ผ่านหมู่บ้านคำบงอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ได้เทศนาสั่งสอนพระอาจารย์มั่นสมัยยังเป็นฆราวาส จนเกิดศรัทธาเลื่อมใสติดตามออกบวชและจุดนี้เป็นความยิ่งใหญ่ของวงพระกรรมฐานตราบจนถึงปัจจุบัน วงพระกรรมฐานจึงขนานนามพระอาจารย์เสาว่า พระปรมาจารย์ กรรมฐาน ปีพุทธศักราช 2459 ถึง 2464 ท่านพำนักจำพรรษาที่ถ้ำจำปาภูผากูด ตำบลหนองสูง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร และได้จำพรรษาอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นด้วยวันหนึ่ง หลวงปู่เสานั่งอยู่ในที่สงัดองค์เดียว ท่านพิจารณาถึงอริยสัจได้รู้ได้เห็นตามความเป็นจริงนั้น ในวันนี้ท่านก็ได้ตัดเสีย ซึ่งความสงสัยได้อย่างเด็ดขาด จวนจะถึงการปวารณาออกพรรษาท่านก็ทราบชัดถึงความเป็นจริงทุกประการ จึงได้บอกกับท่านพระอาจารย์มั่นว่า เราได้เลิกการปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว และเราก็ได้เห็นธรรมตามความเป็นจริงแล้ว ท่านพระอาจารย์มั่นได้ยินดังนั้นก็เกิดปิติเป็นอย่างมาก และได้ทราบทางวาระจิตว่า หลวงปู่เสาพบวิมุตติธรรมแน่แล้วในอัตภาพนี้ มรณภาพ พระครูวิเวกพุทธกิจ เสากันตสีโล มรณภาพในอิริยาบถนั่งกราบพระประธานครั้งที่3ในพระอุโบสถวัดอมตยารามอำเภอวรรณไวยทยากร จังหวัดนครจำปาสักประเทศไทยในขณะนั้น ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของแขวงจำปาสักประเทศลาว เมื่อวันอังคารแรม3ค่ำเดือน3ปีมะเสง ตรงกับวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2485 สิริ อายุ 82 ปีพรรษา 62 คณะศิษย์ได้เชิญศพของท่านกลับมาณวัดบูรพารามอำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี และได้ทำการฌาปนกิจในวันที่ 15-16 เมษายน พุทธศักราช 2486